ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິພາມາຖັກລາຍງ່າຍໆເນາະ ເວລາເຮົາຖັກຕ່ອງມັນ ເຮົາຖັກຕ່ອງເລກຄີກລາຍນີ້ນະ ໂອເຄ ມາເລີ່ມກັນເລີຍ ກ່ອນອື່ນຖັກ ເຮົາຊິຖັກ ອ່າ ລົງຈົນໝົດແຖວເລີຍເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນ ຫຼັງຈາກເຮົາຖັກລົງແລ້ວ ແລະແຖວສອງ ແຖວສອງເຮົາຈະມາຖັກລົງໜຶ່ງ ຖັກລົງໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາກໍຊິມາຖັກຕົວນີ້ນີ້ ເຫັນບໍ່ ເຫັນ ເຫັນປ່ອງຕົວນີ້ບໍ່ ປ່ອງຕົວນີ້ເຮົາຊິມາຖັກສອດໄມ້ເຂົ້າໄປຕົວນີ້ ແລ້ວເຮົາຊິມາຖັກ ຖັກລົງຢູ່ໃນຮູຕົວນີ້ ຢູ່ໃນຮູຕົວລຸ່ມນີ້ ຕ່ອງຕົວລຸ່ມນີ້ ແລ້ວກໍຖັກໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຖັກທຳມະດາ ຖັກລົງທຳມະດາ ໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຖັກປ່ອງຕົວນີ້ ປ່ອງຮູຕົວນີ້ ຖັກໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຖັກທຳມະດາ ຖັກໄປແບບຊີ້ຈົນໃຫ້ມັນໝົດແຖວ ຕໍ່ມາຈະເປັນແຖວສາມ ແຖວທາງຫຼັງເນາະ ເຮົາຊິຖັກລົງຈົນໝົດແຖວເລີຍ ຖັກລົງຈົນໝົດແຖວ ຕໍ່ມາຈະເປັນແຖວສີ່ แถวสี่เราจะถักลงสอง ถักลงสองก่อน แล้วจึงรูตัวนี้เห็นบ่ รูตัวนี้เราเสียบไม้เข้ารูตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ถัก ถักแบบนี้ แล้วก็ถักลงธรรมดา แล้วก็ถักลงเสียบเข้ารูนี่ เสียบเข้ารูนี่ แล้วก็ถักลงธรรมดา ไปให้จนมันหมดแถวเลย บัดนี้เหลือสองต่องทางท้าย สองต่องทางท้ายแม่นให้เราถัก ถักลงปกติธรรมดานี่ มันก็จะออกมาแบบซี้ อันนี้แม่นทางหลัง อันนี้ทางหน้า แปลว่าเราถักสี่แถวนี่ซ้ำไปซ้ำมาแบบเก่านี่เนาะ อันนี้แถวสี่แล้วแม่นบ่ แล้วเราก็สิถักแบบเก่าบัดนี้ แถวถัดมาเราก็ถักแบบเก่าคือแถวตัวทำอิฐนี่ ถักลงจนหมดแถว ลายมันก็สิออกมาประมาณนี้เนาะ ตัวนี้นี่แม่นทางหน้า ตัวนี้แม่นทางหลัง มีสี่ สี่แถวซื่อๆดอกลายนี่นะ ถักสี่แถวแล้วก็จะออกมาเป็นลายแบบซี้เนาะ ทำอิฐเราถักลงหนึ่งก่อน แล้วเราจึงมาถักตองทางลุ่ม บัดต่อมาเราถักลงสอง แล้วเราจึงมาเฮ็ดตองทางลุ่ม เราคันเราอยากจื่อง่าย เราจื่อลาย ลายแบบซี้ ลายขึ้นแบบซี้เอา มันจึงจื่อง่าย จั่งซี้ลายขึ้นจั่งซี้จึงจื่อง่าย คันเรา เราจะ จะจื่อแบบซี้แล้วเราจะ จะสับสน บางเทื่อเราถักไปแล้วเราลืมหั้นนะ